สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สุภูสุขคนครับผม กะคิทั่วเอาแนวทางลาวพัฒนาของสังคมกันเนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่25สิงหาคม2568มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่22กันพี่น้อง ลาวพัฒนา เมื่อวันศุกร์ที่22เลขมันออกกัน
เออ
568เลขล่าง05ได้พี่น้องเอ้ย ของสร้างคมนี่พวกเขาได้อพี่น้องเด้อของสร้างคมนี่พวกเขาลดพี่น้อง ก็มีแต่48เลขออก68ของสร้างคม48เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะบ่เขาอ่ะ เพราะว่าเลขวิ่ง มัน3กับ4เลขมันออก68บ่เขาพี่น้องเอา ของสร้างคมก็ หลุดลายงวดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆคันย่ามเข่ากับเข่าต่องวด3งวด4งวดมันย่ามหลุดกับหลุด3งวด4งวดคือกัน เนาะพี่น้อง นี่แม่นหางวดละบน นับจนลืม ก็แล้วแต่มักได้อพี่น้องเด้อ คันว่ามักเข้ากับเบิงไปก่อนซ่อมไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันหลุดหลายงวดแล้ว ก็เว้ากันตามตรงบอกพี่น้องเฮาตรงๆสิล่ะ เฮาก็เบิ่งไปก่อนซ่อมไปก่อนก็ได้
ติดบั๊ก
เพราะว่ามันหลุดหางวดแล้ว หลุดก็คือหลุดแหล้วพี่น้องก็บอกพี่น้องเฮาตรงๆ พี่น้องเฮาก็สิบ่ได้หมดเงินนำ เฮาก็เบิ่งไปก่อนซ่อมไปก่อนก็ได้
บั๊กอะไรเนี่ย
เอ้าเขียนผิดเลยพี่น้องเห็นบ่ มิตรเว้าเห็นบ่
ในเกมมันจะหยุดนะ เกมมัน
พี่น้องเฮาบางคนเพิ่นก็คิดว่าอะไรซ้อมซ้อมหรือว่าที่เนาะพี่น้องเนาะ
เราโดนตี ตรงนี้เราโดนตี กว่า
เพื่อนเขียนนี่ว่า ผิดตลอดแล้วพี่น้องบ่มีว่าสิบ่ผิด
มึงรู้จักคำนี้
มืดละ
มึงรู้จักคำนี้ไหม มึงนี่กูจะอาย มึงชื่อ แบบนี้
มันจะ
เหลืองกระโปรงเบอร์12
พอสร้างเพิ่นเฮ็ดงาน
ตัว
เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็เฮ็ดช่วงนี้มันเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเที่ยงเท่าไหร่
ต้องการแบบว่าตั้งว่า
เที่ยง 24 ล่ะเพิ่นก็คือกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
หลักวงกลมโป่ง
เพิ่นก็สิกินข้าวอิ่มแล้วเพราะว่าเพิ่นไปทำงานนะพี่น้องต้องรอแต่จังหวะเพิ่น พักเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ต้องรอเพิ่นพักเที่ยงหรือว่าสิพักผ่อนหรือว่าสินอนซะ รบกวนเวลานอนวะเนาะ เวลาพักผ่อนการทำงาน
เออปิ้งก็พอเลย เบิ้ม ถ้าพี่หกตายอ่ะ
ฮัลโหลพ่อสร้างสวัสดีครับ
ครับผม
รบกวนเวลาพักผ่อนวะเนาะ
บอครับ
โอ้ว่าเขียนมาขอต่างแดนสันดอก
ครับผม
มาแก้มือเนี่ย
เก็บพวกศพมันไปใส่เครื่อง ไม่ใส่เฟรม
มันก็ไปคักพวด
เออไปรถ
เอาเลขวิ่งตัวใดพ่อสร้างวิ่งบนล่าง
วิ่ง9กับ0
9กับ0
ครับผม
เลขติด
3 4 5
3 4 5
ครับผม จับคู่93
เป็นปลาลา
93
94
94
95
95
03
03
04
04
05
05
3ตัว894
8 9
ขั้น
4
ผมไม่รู้จำอ่ะ
703
จริงไม่ต้อง
ตัวไหนก็
มัน
703
อะไรมัน
7
ไม่ไม่ใช่ตัวอะไร
0 3
ครับ วิ่งละ9
เลขวิ่งเน้นเก้ามันบ่
ครับ
กุญแจอาจจะอยู่กับมัน
วิ่ง93กับ94
93 94
ครับไอ้894 3ตัว
เลขสามตัว 894เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นเนาะ
นี่
ครับผม
จริงๆไม่อยากเข้าไปซื้อเอามาวะ
วันนี้คิดว่า ขี้เข่าขี้แก้เมื่อใดอยู่ดอกเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผมแต่บ่เป่า
ขอบคุณหลายๆพอสร้าง
ครับผม
รบกวนเวลาพักผ่อน
ครับผม
เอาพี่น้องเว้าบ่หลายเว้าบ่โดนเด้อพี่น้องเด้อเวลาเพิ่นพักผ่อนเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดงานเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็แดดแดดเนาะพี่น้องเนาะ
โดดขึ้นมาโดดมัน
เพิ่นก็เฮ็ดงานก็
ปลา มันพิมพ์ว่าลงไปแล้วก็
เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายบ่ต้อง
โดดไปดูหน่อย
เว้าโดน
ไอ้พวกเนื้อไก่เนี่ย
ก็นะ
เดี๋ยวเนี่ยมึงจะเก็บพวกเนื้อขึ้นไป
ถ้าสีแจ้งหน้าให้กันนะ เป็นหยังคือบ่เข้าจักเที่ยแท้ หางวดแล้ว
มึงล่าเนื้อนะมึงล่าปลาก็ล่า
นี่
มีเยอะเลย
มันต้องเข้าแล้วบ่เหลือดอกบาดนี้
อยู่ข้างๆเหรอคะ มึงไปล่ามามึงไปเตรียมของ
นี่ ถ้าเข้าไปสามตัวเน้นนี่พี่น้องนี่
มึงเอาข้าวเนี่ย
ต้องเข้าละ
เป็นคนเก็บไว้ที่ค่าย ติงกูจะเอาตีไว้ก่อน
ถ้าสีแตงสีให้สวยงามปานนี้ยังบ่เข้าอยู่วะ อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาบาดนี้
ตายโอ้ยระเบิด
วันจันทร์ที่25สิงหาคม2568ลาวช่างคมตำลาว
เฮ้ยเนื้อตัว
ช่างคมตำลาว บนล่างเพิ่นให้9กับ 0เพิ่นเน้นเก้าร่องศูนย์โอ้ยพี่น้องศูนย์สิบ่มาอีกบ่อยู่อีกบ่น้อเนาะศูนย์นี่
ตัวเล็กตัวเล็ก
มั่นใจศูนย์เพิ่นได้หลายกว่าเก่า
อุ้ยเกือบแตก
เนาะพี่น้องเนาะ เลขที่เลขวินก็3 4 5
เอาเนื้อไปใส่เรื่องข้าม
9 3 9 4 9 5 0 3 0 4 0 5เพิ่นเน้น39เอ้ยเพิ่นเน้น93 94 เลข3ตัวนี่
เอาเนื้อแล้วเนื้อออกมา เป็น ด้วย ในห้องน้ำ
894นี่เป็นตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ ตัวรองนี่คือ703พี่น้อง เลขของสร้างคมเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับเด้อบนล่างไปกลับ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาขอให้เขาเด้อหลุดมาหลายงวดแล้วเอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนั่นล่ะ คันบ่มักก็เบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบุญขอบคุณพอสร้างคมหลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม